โอ้โห ตายแล้ว
ลองเล่มเจ็บปะ นี่ นี่
นอนคุยแล้ว
อุ้ยเหี้ยเหี้ย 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 บ้าง เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้ โอ้ยอร่อยอะ ไปเอาสายไฟขึ้นไป เอาสายไฟขึ้น ไอ้นี่สายไฟฝนตกสายไฟจมน้ำไม่เอาขึ้นเอาขึ้นไงอะทีเนี้ย อะไร ไหนปลั๊กเนี่ย หายแล้วปลั๊กมันไม่ถอด
มาแล้ว
ช็อตด้วยฝนตกเนี่ย
โอ้ โอ้
เสียงกระฟ้าร้อง ไม่ใช่
ตายแล้ว ปล่อยเอ้ย ตกใจสุดอีก
เอาเอาดีเดี๋ยวฝนฟ้าร้องเอาดีๆไหนอะล่วงมั้ง เอ้ยเอามากลัวกลัวยิ่งกับงูอีก
โอ้โห ตายแล้ว
นี่นี่
โอ้ ใจสั่นหมดแล้ว
ใจสั่นใจเสียแล้ว เนี่ยเหตุผลโดนลืมปลั๊กขึ้นจากน้ำ
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว
ยืนใกล้ฟ้ามันร้องไปยังป้างมาซวยนะ
เฮ้ย เปล่า
อะไร ว่าอะไร
ตกใจ
ตกใจเลย
เรียกแล้วตกใจ
เอาไปไปเฟี้ยงเขาทำไมอ่ะ ลองเล่มเจ็บปะ นี่ นี่ เออ โทษฐานทำปลั๊กไม่ยอมปลั๊กขึ้นจากน้ำ อี ไม่แตกเอ้า
ได้แล้ว กูก่อน กลางเปียกเนี่ย
ขวานอ่อนกำลังเปียก เอ๊ะ ไอ้เรื่อง นี่ ฝนตกล้างรถ
ใส่มือ
เอาอ่ะ เอาอ่ะ
จับลงเลย
นะมีไฟจริงปะเนี่ย
มี
ฮะ
มี
กลัวกู เนี่ย
เรียบเสรโปรกเรื่องออกนี่
ฝนตกนี้ระวังด้วย ฟ้าเฟ้อร้องผ่า
คืนนี้นู่ตะขาบนอนด้วยแล้ว
ตังหมด
เราลง ที่เราลงไปบอกใครด้วย ตรงนู้นต่ำๆ
สรุปถอดยังไงสายไฟเนี่ย สายไฟถอดยัง
ยัง
อุ้ยเหี้ยเหี้ย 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 ไปแลบเลย อีไม่แต่อีไม่อยู่เล่นกันแล้ว สองคนเล่นกันแล้วแต่อีไม่อยู่ ว้ามันก็ไม่เอาไปไกลนะสายไฟเนี่ยจะมาอยู่ไหนได้วะ
จับไม้ไม้ก็เปียก
ปลาเหม็นหมดแล้วมั้ง
ตากเลย
เออเฮ้ยโอ้โหเป็นไงล้างชาม อุ้ยเหี้ย สายไฟรู้เหมือน สรุปมีไฟป่ะรั่วป่ะตัวเนี้ยรั่วป่ะ แต่อีรั่วแล้วตารางอยู่ไหนกลับมาจากตาราง ก็ไม่เหม็นอะไรวะแถวเนี้ยเหม็นอะไรวะ
ปลา
บ้าน
เนี่ย
ไหนที่มาไหน
จับมาบ้าน
โอ้เหม็นมากเลยนะเนี่ยอยู่ไหน เน่าเหรอ
ให้เน่าไหม
อ๋อให้เน่า ให้เน่า
ทำให้เน่า
ทำให้เน่าทำให้เน่าทำไมอ่ะ ทำปลาร้าปลาส้มอะไรพวกเนี้ยนะ
นั่นแหละ
ด้วย
โอ้
เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้
หมดแล้ว